ไอ้คนใจร้าย ทำอะไรอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
เบญจยา จะหนีทำไมล่ะหนีไปไหนโดนหอมสาวสองสามทีขนาดนี้ไม่ต้องหนีแล้ว
ทำกับฉันได้ยังไงนะคะเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
ก็เป็นผู้หญิงก็ต้องคู่กับผู้ชายผู้ชายก็ต้องหอมแก้มผู้หญิง
ไม่รู้ล่ะงอนแล้ว
จะงอนไปไหนล่ะ
ยังไม่ได้ขออนุญาตเลย
ดูสิงอนซะบวมเลย
นี่
อดเคือนเรื่องไรไอ้น้อง
ไม่ต้องมาง้อด้วยนะ
ถอยตึกตองมองใจไปเลยน้องพี่รักกันสวรรค์เสริมส่งมันคงรักจากไมตรี
ปากผู้ชายเชื่อได้หรือพี่ช่างพาที่หวานจับใจ
จะงอนเกินงามตามสงวน
อุ้ยอย่ามากวนเย้ายวนเข้ามาชิดใกล้
รักกันพี่มาให้ชิดชื่นทุกคืนทุกวันฝันใฝ่
พวกผู้ชายชอบเอาแต่ได้
นั่งเมื่อไรงอนเอ้ยนอน
จะงอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรยังใจไว้ก่อน
จะงอนพี่จะทำไม
ถ้างอนเมื่อไรต้องจูบแก้งอน
ดูสิช่างไม่เกรงใจ
น้องงอนเมื่อไรโดนจูบแน่นอน
จะงอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรยังใจไว้ก่อน
จะงอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรโดนจูบแน่นอน
ดูสิช่างไม่เกรงใจ
ถ้างอนเมื่อไรพี่จูบแน่นอน
ผู้ชายอะไรมือไม้ช่างบอน
น้องเอ๋ยคำวอนพี่รักจากใจ
รักลาปองชมลาลมเลิกไป
ขอเพียงเห็นใจอย่าคิดตัดรอน
หวานหวานช่ำถ้อยคำพระพังคำหวาน
โธช่างประจานไม่เชื่อคำวอน
รักแน่ ศรัทธาแล้วอย่าทอดทอน
จะ ควันอ่อนไม่จรรักจางห่างไกล
จะงอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรยังใจไว้ก่อน
จะงอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรโดนจูบแน่นอน
ดูสิช่างไม่เกรงใจ
ถ้างอนเมื่อไรโดนจูบแน่นอน
จะงอนพี่จะทำไม
น้องงอนเมื่อไรยังใจไว้ก่อน
จะงอนพี่จะทำไม
ถ้างอนเมื่อไรโดนจูบแน่นอน
ดูสิช่างไม่เกรงใจ
น้องงอนเมื่อไรโดนจูบแน่นอน
ผู้ชายอะไร มือไม้ช่างกอด
น้องเอ๋ยคำวอนพี่รักจากใจ
รักลาปองชมลาลมเลิกไป
ขอ เพียงเห็นใจคำรักคำวอน
หวานหวานช่ำถ้อยคำแพร่พันคำหวา
โทช่างประจานไม่เชื่อคำวอน
น รักแน่ ศรัทธาแล้วอย่าทอดถอน
จะ ควันอ่อนไม่จรรักจาง ห่างไกล เนตยา
หายงอนก็ได้
หายงอนนะ
หายแล้ว
พักจากศึกสงครามมันเป็นความรักเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่เนี่ย จะพาเรตยาไปขึ้นเฝ้าพระองค์แต่ไม่ต้องห่วงนะถ้ามีโอกาส พระองค์เคยตรัสไว้ว่าขอได้สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวถ้ามีชัยชนะกลับมาสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่พี่จะขอก็คือชีวิตของเรตยา
เพียงสุมา นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของฉันเรตยา ฝากให้ท่านช่วยดูแลด้วยนะ
พี่รับปากไปเถอะ
ไปเถอะจ้ะ